สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ F T กันอีกแล้วนะครับทุกคนนะวันนี้มาอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Anime Ranger X นะครับทุกคนนะเป็น map ใหม่ของคนไทยนะครับทุกคนนะอันนี้เป็นฝีมือของคนไทยนะครับ โอเค จะเป็นอนิเมะนะครับแต่ว่าเป็นแนว LINE Ranger เนาะเป็นการเรียกมอนออกมานะครับเรียกเนี่ยพวกตัวของเราเนี่ยออกมานะครับแล้วก็เอาไว้ไปไอ้นี่นะ เอาไว้ไป สู้กับพวกต่อคนพวก พวก พวกต่อสู้นั่นแหละเออเอาไว้ต่อสู้นะครับโอเคซึ่ง เกมนี้นะครับคนไทยครับเปิดตอนหนึ่งทุ่มนะทุ่มตรงๆเลยตอนแรกนึกว่าจะบิดนะไม่บิดเฉยเลยว่ะคนไทยนี่ ตรงต่อเวลาจัดเลยนะทุกคนนะโอเค ต่อไปนะครับผมจะมา บอกคร่าวๆก่อนอะมาบอกระบบก่อนนะครับทุกคนอย่างแรกนะครับเราจะเกิดมาตรงกลางนี้นะครับทุกคนนะ อันนี้ ระบบต่างๆนะใครที่ยังไม่รู้นะครับโอเคเราเกิดมาที่แรกนะครับเราจะเกิดมาตรงกลางนี้นะครับทุกคนนะ โอเค ข้าง ถ้าหันไปทางซ้ายนะครับเมาส์อยู่ทางซ้ายนะครับจะเป็นเพชรนะครับเพชรเนี่ยเอาไว้สุ่มตัวนะทุกคนนะ แล้วก็เงินเนี่ยเอาไว้อัพ stat ได้นะครับทุกคนนะ แล้วก็ ไอ้นี่นะครับคลังนะสต็อกนะครับนี่กดไปนะครับ สาย Pay to Win นะทุกคนนะ โปรโมชั่นนะครับเปิดเกมนะทุกคนนะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าโลนะครับได้นิ้วมาสามอันนะทุกคนนะ นิ้วสามอัน รีโลสามอันนะครับดีโอหนึ่งตัว คุซันนะครับหนึ่งตัวโอคารุนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็โกอีกสองพันนะ ผมว่า ดีดีตรงนิ้วนี่แหละอืม แล้วก็ วี ไอ พี ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโล ถูกมาก แล้วก็อะไรไม่รู้เนี่ย skip summon เหรอ ห้าสิบโลนะครับแล้วก็ เหมือนเอ็กซ์อะไรอะ stock unit เหรอ unit stock เพิ่มเพิ่มที่เก็บหรือเปล่าไม่รู้อะ อันนี้ก็บอกว่าเหมือนแบบข้าม reroll ได้แบบว่าเราไปสุ่ม reroll แต่ว่ามันเป็นแอนิเมชันอันนี้สามารถข้ามแอนิเมชันได้นะครับ ส่วนนี้น่าจะมีโอกาสเพิ่ม shiny นะห้าร้อยโลเลยนะ แล้วก็เพจเพจ นี่ครับไปเรื่อยๆนะนี่ ต่อไปครับระบบ unit นะทุกคนนะ unit ก็จะมีระดับ rare epic legend แล้วก็ mythic นะครับทุกคนนะแล้วก็มีระดับพวกบอกว่า เอ่อ ระดับ Ultimate อะไรอย่างเงี้ยระดับลับนะครับ Secret อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนนะนี่ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยบางตัวอาจจะมีไอ้นี่ด้วยนะครับทุกคนนะ บอกว่า cosmetic นะทุกคนนะอย่างเช่นโบลี่ นี่เลื่อนลงมาสุดนะครับจะมี cosmetic นะ อ่ะของคาตาคุริแล้วกันนะ นี่ครับ cosmetic ของคาตาคุรินะทุกคนนะจะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับ จะมีผ้าพันคอมันนะแล้วก็ดาบมันนะครับ แล้วก็จะยืนกอดอกอย่างนี้เลย ส่วนของ เอ่อ ของคิสคุซันแล้วกัน ของคุซันจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน จะมีแว่นนะครับ ผ้าคลุม แล้วก็เป็นเท้าแสงนะทุกคนนะ โอเค ถ้าคลิปนี้เสียงเบาไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพิ่มเสียงเอา ต่อไปครับทุกคนนะ ก็คือโบลี่นะครับ นี่ ผมได้ใช้นี่มาด้วย นี่ทุกคน สุ่มโบลี่ได้ใช้นี่ คิดดูดิ ดู เสียงโคตรดัง เนี่ย ผมสุ่มโบลี่ได้ใช้นี่ทุกคน โคตรตึง โคตรเก่ง โคตรเอาเรื่องอ่ะ ได้โบลี่ หรือว่าโบลี่ใช้นี่นะครับทุกคนนะ นี่ จะเป็นอย่างนี้นะครับ cosmetic ของโบลี่นะ นี่ โอเค ต่อไปนะครับ ไอเทมนะทุกคนนะ ก็จะเก็บของไอเทมที่เราเนี่ย สามารถฟาร์มลงมาได้เลยนะครับ เราฟาร์มมาแล้วก็มาอยู่ในนี้หมดเลยนะ ต่อไปครับ warp นะทุกคนนะ นี่นี่โบลี่ธรรมดากับโบลี่นี่นะ โบลี่ธรรมดากับโบลี่ shiny นะครับทุกคน ต่างกันนะ โอเค ต่อไปนะครับทุกคนนะ จะเป็น warp นะครับทุกคน lobby playroom challenge summon shop แล้วก็ trade tag นะครับ หรือว่า trade แล้วก็ evolution นะครับทุกคนนะ ต่อไปครับ play นะ ถ้ากด play นะครับ มันจะไม่เข้าหน้า play มันจะไม่เข้าหน้า lobby play นะ จะเข้าอย่างนี้เลย เนี่ย จะเข้าแบบสามารถกดเข้าเกมได้เลยอะไรเงี้ย โกงมาก โคตรดี ต่อไปครับ อัพ stat ครับทุกคน stat ครับ ต้องใช้เงินนะ เงินตรงนี้เลย เงินเรา แล้วก็มาอัพอย่างเงี้ย บอกว่าพวก LINE Ranger ต่อไปกด summon ครับทุกคน summon เนี่ย คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่าคลิปนี้มันระบบแนะนำไง แบบว่าพูดยาวๆรายละเอียดให้ทุกคนรู้นะครับ นี่นะครับทุกคน ถ้าเรากด summon จะเข้ามาตรงนี้นะ นี่ตรงนี้เลย นี่จะมีสกัมโมโต้เยอะอยู่นะครับ ให้เรากดไปนะ อันนี้ตู้แรกนะครับ สามารถสุ่มได้เลยนะ ส่วนตู้นี้นะครับ จะสุ่มได้ตอนเวลสิบห้านะครับทุกคนนะ เพชรจะใช้เยอะขึ้นด้วยได้ไหม อันนี้สิบครั้งห้าร้อย อันนี้สิบครั้งพันหนึ่งเนี่ย จะใช้เยอะนะครับ แต่ว่าโอกาสก็ เนี่ย อันนี้มันจะมีโอกาสได้ทุกตัวเลยนะทุกคนนะ นี่ทุกตัวเลยนะ แบบ mythic ทุกตัว ส่วนอันนี้ก็จะ mythic ตัวเดียวเห็นปะ แต่ว่าผมได้บ่อยจากตู้ ตู้นี้ผมได้บ่อยมาก mythic ตู้นี้ไม่ค่อยได้เลย โอเค นี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เห็นปะไม่ได้โบลี่ร่างธรรมดา แต่ได้ร่าง shiny มา โอเค ต่อไปครับฝั่งนี้บ้าง อ่ะ บอสอีเวนต์นะครับ บอสอีเวนต์ตอนนี้ผมแนะนำว่าให้รีบเอานะครับ เพราะว่า Limited Unit ร้อยหนึ่งหมื่นตัวนะครับ เพราะว่าถ้าช้าอาจจะหมดนะทุกคนนะ เพราะว่าเนี่ยมันเผลอๆเขาออกได้ทั้งฟาร์ม gem ได้ด้วยเนี่ย ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ยูจะเอยเอยยูตะมีโอกาสได้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้นิ้วด้วยเห็นไหม โอเค ต่อไประบบ quest ครับทุกคน นี่ระบบ quest ทำมาดีนะ ดีมาก นี่เห็นปะ ผมทำเสร็จไปหลาย quest จัดเลยดูทุกคน นี่ครับ ต่อไประบบโปรไฟล์ครับทุกคน นี่จะเป็น tag อย่างนี้แหละนะ นี่เอาเว้งอะไรอย่างเงี้ยนี่ นี่ tag นะครับ ทุกคนก็สามารถ เราก็สามารถไปกดดูตัวคนอื่นได้นะ เอากดไม่ได้เหรอ เนี่ยเราก็จะมาแบบว่าโปรไฟล์ตัวเองใช่ไหมครับ นี่มันจะบอกนะว่าเราใส่ตัวอะไรบ้างครับ ต่อไปโค้ดครับทุกคนนะ ถ้ามีถ้าผมหาโค้ดเจอหรือมีโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคนนะ ถ้าไม่มีก็กดใต้ล่างคลิปไม่มีก็นั่นแหละหาเอาเอง โอเค อ่ะ มาเรามากลางล็อบบี้แบบไปทีละโซนนะครับ อย่างแรกครับ เลเวลครับ เลเวลจะเนี่ยทีละทุกทุกห้าเลเวลมารับตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน นี่จะได้ของแตกต่างกันไปนะ นี่ จะตันอยู่ที่หนึ่งร้อยเลเวลนะครับ เลเวลจะตันที่ร้อยหนึ่งนะ ไม่ใช่เลเวลตันของไอ้นี้นะ ไม่ใช่เลเวลตันของอันนี้นะ เลเวลตันของไอ้เนี่ยที่สามารถรับได้คือหนึ่งร้อยนะครับ โอเค ข้างต่อไปครับคือบอสอีเวนต์นี่กดเข้าไปแล้วก็กด play เลยตรงนี้ ถ้าใคร ผมแนะนำให้กดตรงนี้ดีกว่า มันก็กด play ได้เหมือนกันเห็นปะ ต่อไปครับ เอ เอฟ เค World นะ ก็ เอ เอฟ เค นะครับ เอ เอฟ เค นะครับ แปดร้อย วินาทีนะทุกคนนะ จะได้ ห้าสิบ เพชรนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ตัวรับนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวรับคืออะไร ไปหากันเอาเอง โอเค summon ไปแล้วนะครับ raid ยังไม่มานะครับทุกคนนะ raid ยังไม่มานะ ต้องรออัปเดตนะครับ ต่อไปครับ shop ครับทุกคน ไป ไป shop กันดีกว่า โอเค shop นะครับ จะมี Speedwagon ยืนอยู่นะครับทุกคน นี่ จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็สามารถซื้อ reroll ซื้อด็อกเตอร์ ซื้อพวก อี เอ็กซ์ พี ได้นะครับ ซื้อนิ้วได้นะนี่ โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ shop นะ ต่อไปครับเป็น tag นะครับ นี่ สามารถ warp ได้นะ ไม่ต้องวิ่งเหมือนผมนะครับ อันนี้เราก็เอาหมดตัวมาใส่เนี่ย แล้วเราก็เนี่ย มันจะตันเวลได้นะครับ ตอนแรกเวลตันห้าสิบอะไรอย่างนี้ แล้วก็สามารถปลด limit เวลได้ สมมติว่าโบลี่ผมเวลตันห้าสิบอะ ผมอยากให้เลเวลมันขึ้นหกสิบเจ็ดสิบอะไรเงี้ย เราเอาด็อกเตอร์สองตัวเนี่ยมาปลด limit เวลของมันได้นะครับทุกคนนะ นี่ ดีมาก ต่อไปครับ สุ่ม stat นะ นี่ เราก็จะสามารถเปลี่ยน stat ได้อะสมมติผมอยากเปลี่ยนของ ดี โอ อ่ะ C นะครับ นี่ กดไป กดไป อืม เกลือนะครับทุกคนนะ โอเค แล้วก็ข้างในนะครับ นี่จะเป็นนิ้วนะครับ ผมยังไม่ได้สุ่มเหมือนกันเลยนะ ผมก็ไม่รู้นะมันมีอะไรบ้างเนาะ โอเค ต่อไปนะครับ tag นะครับ จะเป็น reroll นั่นเองนี่ แล้วก็สามารถใช้ได้สองอันนะครับ คือตั๋วกับไอ้นี่เลย มีโอกาสได้ระดับนี้ทุกคน นี่เห็นปะโอกาสตามนี้เลย สีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีทอง แล้วก็ สีรุ้งนะครับ โหดสุดจะเป็นนี่นะครับ โซอะไรนั่นแหละ Unique Power เห็นปะ ทุกคนดูนะ ระดับสุดท้ายนะ ระดับสุดท้ายนะทุกคน ดูนะครับ ระดับสุดท้าย โบลี่ผมได้นี่ โบลี่ คูซัน ดูดิโอดิ โคตรรั่ว ดีโอผมได้ระดับสุดท้ายทุกคน คิดดู แล้วดูตัวอื่นดิ อ่ะ อย่างเช่น mythic เนี่ย อ่ะ ดูดีโอ ดูดีโอ เอ้ย ไม่ใช่ดีโอ นี่ ดู mythic ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย อ่ะ ดู ดูคาตาคุริ เนี่ย ดู ดูโบลี่อีกรอบ เนี่ย แล้วดูดีโอ ระดับ legend อะไรอ่ะ คือผมได้เนี่ย ผมแทบร้องนะทุกคนนะ ร้อง จะร้องจริงๆอ่ะ แบบดูแม่งทำดิ โห เกินไป ต่อไปครับ เป็นระบบ challenge นะครับทุกคน อุ้ย challenge นิ้วมา โอ้โห นิ้วมาพอดีเลย เดี๋ยวผมอัดคลิปเสร็จเดี๋ยวไปลงนะ challenge นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะ ก็จะบอกนะครับว่าสามารถได้อะไรบ้าง นิ้วเมื่อโอกาสได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้ หนึ่งถึงสอง ชิ้น อันนี้เอาไว้ craft ของนะครับ แล้วก็ อุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะครับผมนะ สามถึงห้า อันเลยนะครับ ต่อไประบบ Play ครับ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็เข้าไปครับ เลือกด่านที่เราอยากเล่น แล้วก็กดสร้าง แล้วก็กดเข้าเลย แค่นั้นแหละ อืม ตามนั้นครับทุกคน ต่อไปครับ ระบบ Leaderboard นะ Leaderboard นะครับทุกคนนะ ก็นี่ยังไม่มีนะ Leaderboard ก็ตามนั้นเลย ต่อไปครับทุกคน อ่า มาถึงอย่างสุดท้ายแล้วนะ Evolution ครับทุกคนนะ ก็ของสมมุติว่าผมอยาก Evo Bully โบ โบลี่ใช่ไหมทุกคนนี่ ก็มากดดูใช้อะไรบ้าง เห็นปะ ใช้สร้อยคอนะครับ จะกลายเป็นโบลี่ร่างนี้ อ่า เนี่ย บางตัว Evo ได้ปะ ซาสึเกะ Epic ขึ้น Legend เนี่ย ขึ้น Mythic เห็นปะ อ่า อันนี้ร่าง shiny ด้วยนะ เนี่ย โจ เอ้ย อะไรวะ ทันจิโร่ ทันจิโร่ร่าง shiny นะครับ แล้วก็โอคารุนเห็นปะ อีโวได้ เห็นไหม เนี่ย อีโวได้ โบลี่ อีโวได้ เห็นปะ ทุกคน แล้วก็ของ craft นะครับ มา สามารถมา craft ตรงนี้ได้เลยนะ สมมุติผมอยาก อีโวเป็น อืม อ่ะ ผมอยาก อีโวเป็น โบลี่ โบลี่ก็ใช้ เนี่ยเห็นปะ ใช้นี่ด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็ใช้ของนี้นะครับ สามารถหาจากเกาะ สามารถหาจากได้ตามด่านนะ สมมติโบลี่ใช้พวกนี้ใช่ปะ เนี่ย ใช้พวกนี้นะครับ แล้วก็ไปดูด่านโบลี่นะ ด่านแรกเลยนะทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ด่านแรกดิ นี่ด่านนี้ เห็นปะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน แต่ละด่านมันก็จะให้ของที่เราใช้ craft อยู่นะครับ นี่ เห็นปะ แล้วก็ลงไปเรื่อยๆทุกคน เรา เราต้องลงไปเรื่อยๆ เห็นปะ เนี่ย เราต้องลงไปเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่ โอเค แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ นี่ ระบบนี้เลย ผมไม่รู้ว่าผมไม่กล้าใช้อะ ผมไม่รู้ว่ามันทำไงบ้างนะครับทุกคนนะ โอเค ในเมื่อคลิปมันยาวแล้ว ก็ผมแนะนำระบบเสร็จไปแล้ว งงประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เออ แล้วเสียงเบาก็ต้องขอโทษด้วย ใส่หูฟังเพิ่มเสียงเอาอะไรอย่างนี้ เพราะเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวข้างบ้านด่านะทุกคนนะ โอเคไป เดี๋ยวผมไปโชว์ระบบ gameplay หนึ่ง gameplay หนึ่งรอบนะครับทุกคนนะ ไป ไปเล่น challenge เลยนั่นแหละ โอเค เราสร้างห้องเลยครับทุกคน โอ้ย ผมยังไม่ถึงอะดิ เนี่ย สมมติถ้าด่านยังไม่ถึงมันจะเล่นไม่ได้นะครับ ซึ่ง เนี่ย มันเป็นด่านของไอ้นี่วันพันแมนใช่ปะ ด่านวันพันแมนหรอ โอ้ทุกคน ใช่ปะวะ ผมเล่น challenge ไม่ได้อะเอาใหม่ ใช่ทุกคนผมเล่น challenge ไม่ได้นะครับ ด่านผมยังไม่ถึงนะทุกคนนี่ ตอนนี้ผมต้องเล่นด่านนี้ถึงด่านแปดนะถึงจะเล่น challenge ได้ โอ้เสียใจเสียใจ ไปไปงั้นไประบบ gameplay เอออันอื่นก็ได้นะทุกคนนะ เดี๋ยว อ่ะ อันนี้รอบหนึ่งไป หายไปเลย โอเค รอ warp ครับทุกคนนะ ถ้างงก็ก็ต้องขอโทษด้วย แต่เสียงมันน่าจะดังแหละ เออ ไมค์มันดี ไมค์มันดีกว่าอันเก่านะครับ โอเคทุกคน นี่นะครับ หน้าระบบ warp นะทุกคนนะ warp เร็วมาก โคตรดี นี่นะครับทุกคนนะ เมื่อเข้ามาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนนะ ให้เรากดสตาร์ทนะครับทุกคนนะ ต้องกดให้ครบทุกคนนะ นี่ทุกคน เมื่อเราเข้ามาใช่ไหมครับ จะมีมันออกมา ให้เรากดเสกไปนะทุกคนนี่ ตัวเราก็จะวิ่งออกมาเห็นไหมทุกคน นี่ ตัวเราจะวิ่งออกมานะครับ นี่ แล้วก็ดูนะ นี่เห็นปะ จะตีได้ เดี๋ยวดูโบลี่นะ ปั๊บ เห็นไหมมันตี มันจะมี skill ให้ใช้ด้วยนะครับทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวผมลองเสกเอ็นนี่มาดีโอ ไหนดูดีโอ ดูวงก็กว้าง damage โอ้โห ได้ buff buff ดีดี โอเค เดี๋ยวผมจะ up เป็นโบลี่นะครับ นี่ up ไปเลย โบลี่ตาย นี่นะครับ มันก็จะมี skill ของมันแต่ละ skill นะ เห็นไหม ทุกคนเนี่ย แล้วก็ตีไป ปั๊บ เห็นไหมทุกคน มันก็จะมีตัววิ่งเร็วอยู่นะครับ อย่างเช่นโอคารุนเนี่ย โอคารุนจะวิ่งเร็วนะครับ ให้ดูนะทุกคนเนี่ยเห็นปะ speed โอคารุน ห้าจุดสาม ทุกคนดู วิ่ง ดู เนี่ย speed โบลี่ สามจุดสาม speed ดีโอ หนึ่งจุดแปด เองทุกคนเห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็ดูเลย นี่ เห็นไหม โอคารุนวิ่งมาเร็วมากนะทุกคนนะ เนี่ย แล้วก็กด เราสามารถ up ข้างๆได้นะครับ กดข้างๆนี้นะ ตัวทีนะ หรือกดตัวทีนะครับ ในคอมนะ แล้วก็มันจะบอกอยู่นะครับว่าใช้คอคอร์สเท่าไหร่เนี่ยเห็นปะทุกคน คอร์สเนี่ย หกสิบนะครับ เนี่ย เราผมอยู่ตันเนี่ย สี่พันสองร้อยสิบ อ่า up ไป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  นี่อย่างงี้นะครับทุกคน นี่ แล้วสมมติว่าถ้ามันตันใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยเห็นปะ ถ้าสมมติว่าตีบ้านแตกเท่ากับชนะครับ นี่ และนี่คือของที่ได้ครับทุกคน เห็นไหมทุกคน ผมเล่นไปแค่หนึ่งนาทีสี่สิบวิเองนะครับ ง่ายมาก เร็วมาก ผมบอกเลยว่าเร็วมากๆนะครับทุกคน โอเค ก็มันจบไปแล้วนะครับทุกคนนะ นี่ระบบ gameplay ถือว่าง่ายมาก แล้วก็สนุกนะครับทุกคนนะ shiny เนี่ยออกง่ายมาก แล้วก็ตัวเนี่ยแบบว่าไม่ได้สุ่มยากเลยนะครับทุกคนนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์แบบนี้ต่อนะพรุ่งนี้ ไม่ก็วันอื่นอะไรอย่างงี้ ทำคลิปแบบนี้ต่อยาวๆ รีวิวตัว อี โว อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็อาจจะไลฟ์ Blox Fruits ทำแบบ Blox Fruits ควบคู่อะไรกันอย่างเงี้ย เออ อาจจะมีสอง map ที่แบบว่าทำบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปละจู้